สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแชร์ trade setup นะครับที่ใช้เทรดในวันที่ สี่ นะครับ สี่ มกราเนาะด้วยการใช้เทคนิคง่ายๆนะครับหรือว่า basic ของเราเลยก็คือเทคนิค Classic divergence นะครับในช่วงที่ตลาดเนี่ยมีความผันผวนสูงนะครับก็เดี๋ยวไปดูตัวอย่างการเทรดกันนะครับโอเคครับสำหรับตัวอย่างกราฟนะครับอ่าเราก็เริ่มจากการดูที่ time frame สี่ ชั่วโมงกันก่อนนะครับเพื่อนๆสังเกตว่าเอ่อช่วงนี้นะครับหรือว่าช่วงต้นปีเนี่ย time frame สี่ ชั่วโมงนะครับก็คือจริงๆเหมือนจะเป็นเทรนลงใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆดูดีๆเนี่ยแท่งเทียนจะมีขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับใน time frame สี่ ชั่วโมงอ่าถ้าเกิดเราดูแนวเบรกโครงสร้างนะครับก็จะอยู่บริเวณตรงนี้ใช่ไหมครับนี้เริ่มมีการเบรกโครงสร้าง สี่ ชั่วโมงแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้มีการเบรกโครงสร้าง สี่ ชั่วโมงขึ้นใช่ไหมครับก็คือมันเป็นการ sideway แต่ว่ามีการ sideway ในวงกว้างนะครับอ่าอันนี้ BOS สี่ ชั่วโมงอ่าอันนี้ BOS สี่ ชั่วโมงเหมือนกันนะครับในช่วงเทรนขาลงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นลักษณะแบบนี้เราสามารถที่จะเทรดกลับตัวได้ต่อนะครับเราก็ดูเงื่อนไขนะครับก็คือช่วงต้นเดือนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะยังคงใช้เทคนิคการเทรดกลับตัวเหมือนเดิมนะครับทีนี้ต่อมานะครับสังเกตว่าสี่ชั่วโมงเนี่ยเริ่มเกิด oversold แล้วนะครับก็คือ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเริ่มต่ำกว่าแนว สามสิบ นะครับตรงนี้เราก็จะเริ่มวางแผนเทรดขึ้นนะครับทีนี้ต่อมานะครับดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงต่อใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับสังเกตว่าเกิด divergence แล้วนะครับตรงนี้มี break of structure ใช่ไหมครับสี่ชั่วโมงแต่ว่าเพิ่งเบรกลงมาได้ไม่ไกลนะครับเบรกยังไม่ลึกมากเพราะฉะนั้นเราจะยังคงเทรดขึ้นได้อยู่นะครับตรงนี้ก็สังเกตนะครับว่าใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับมี divergence เกิดขึ้นแล้วนะครับตรงนี้ราคาต่ำลงใช่ไหมครับแต่ว่า indicator นะครับเริ่มสูงขึ้นเนาะอ่าอันนี้ก็เป็น bullish divergence กดไว้ประมาณนี้เนาะ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับกดไว้ประมาณนี้ทีนี้อ่าอันนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มเนาะอ่าสองทุ่มทีนี้ในของวันนี้นะครับผมก็เข้าเทรดไปสองออเดอร์นะครับก็มีเอ่อช่วงที่มีข่าวประมาณสี่ทุ่มนะครับแล้วก็เวลาตีสองเนาะก็คือมันมีข่าวสองเวลานะครับอ่าแต่จริงๆเนี่ยผมต้องเทรดเฉพาะตีสองอย่างเดียวนะครับแต่ว่าโอเคเทรดช่วงประมาณสี่ทุ่มไปด้วยแต่ว่าเทรดด้วยความเสี่ยงที่ไม่เยอะเนาะอันนี้อันนี้ประมาณมีประมาณสามทุ่มทีนี้อ่ะอันนี้ก็มีข่าวช่วงประมาณสี่ทุ่มใช่ไหมผมก็มีออเดอร์เข้าเทรดประมาณแถวๆนี้ไปหนึ่งออเดอร์แต่ว่าก็ stop loss นะครับตอนแรกก็เซตไว้ประมาณนี้เนาะกะว่าขึ้นมา ที พี ได้แถว เอฟ วี จี ตรงนี้เนี่ยประมาณสักกลางๆ เอฟ วี จี ประมาณนี้ครับทีนี้ออเดอร์ก็ stop loss ไปนะครับก็ไม่เป็นไรทีนี้ผมก็รอเข้าต่อนะครับช่วงประมาณตีสองทีนี้ในช่วงประมาณตีสองนะครับก็ตรงนี้ผมก็เข้าไปอีกหนึ่งออเดอร์นะครับตอนนี้เป็นแท่งเวลาประมาณตีสองใช่ไหมครับสังเกตว่าราคาเนี่ยก็ดึงลงมาแล้วก็รูดกลับนะครับผมก็เข้าที่บริเวณราคาเปิดตรงนี้เนาะแล้วก็ stop loss นะครับใต้แท่งเทียนตั้งไว้ประมาณนี้เข้าก็แถวๆตรงราคาเปิดของแท่ง time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ ที พี ก็สังเกตตรงนี้มันจะมี เอ วี จี หนึ่งชั่วโมงอีกหนึ่งจุดใช่ไหมครับผมก็ผมก็ไม่ได้วาง ที พี ไกลนะครับ เซต R ประมาณสองกว่านะครับกะว่าไม่กี่ชั่วโมงก็ ที พี เนาะประมาณนี้ประมาณ สองจุดสี่ นะครับนี้ก็ปล่อย run ออเดอร์ไปนะครับ โอเค อันนี้ก็มาจบออเดอร์ในช่วงตอนบ่ายของวันนี้นะครับ ก็คือวันที่สี่เนาะ เข้าไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ตอนช่วงประมาณตีสอง ก็เป็นการจบออเดอร์ไปนะครับ อ่า ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นผลเทรดนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับของ Port Master นะครับในกองทุน Funding Pips เนาะผมก็มี Stop Loss ไปก่อนนะครับหนึ่งครั้งแล้วก็กลับมาได้ ที พี นะครับก็ตอนนี้ก็ผลรวมก็กำไรอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้าจะถอนจากกองทุน Funding Pips เนี่ยจะต้องทำกำไรขั้นต่ำก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงจะแจ้งถอนได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นผลรวมภายในนะครับก็จะมี Stop Loss ไปก่อนครั้งหนึ่งในวันเดียวกันนะครับแล้วก็มาเทรดอีกหนึ่งออเดอร์นะครับก็ได้ ที พี หักลบแล้วก็เหลือกำไรอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่าเราต้องเทรดอีกอ่าอย่างน้อยกำไรสักหนึ่งครั้งนะครับถึงจะได้เป้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ค่อยสั่งถอนเนาะอันนี้ก็จะเป็นผลเทรดนะครับไม่ได้เทรดบ่อยเนาะหลักๆก็จะเป็นการเทรด อี ยู อย่างเดียวนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคที่นำมาฝากกันในวันนี้ ชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ